วันนี้นางรำเต็มที่เลยนะคะ ฟ้อนใส่กลองยาวอันเดียวกัน
ตามติดด้วย
<laughs> จะไปซ้อมอยู่คนละที่นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ตามติดด้วยขบวนสาวๆ จาก หมู่ไหน
เชิญนะคะผาแดงนางไหลด้านนู้นเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ช่วยนำไปด้วยนะคะ ตัวเล็กๆด้วยนะคะ
แสงกำลังสวย
อ่านางบั้งไฟด้วยค่ะนางบั้งไฟด้วย
โอ้โห นางรำ นะครับสาวๆจาก บ้านเราจันหมู่ที่สิบเอ็ด นะครับอย่างสวยจริงๆครับวันนี้นางรำร้อยเกือบร้อยกว่าชีวิตครับวันนี้
ค่ะขบวนที่สองนะคะ เป็นหมู่สิบและหมู่ที่สิบเอ็ดนะคะเอาขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนนางรำทั้ง สองขบวนนี้นะคะสองขบวนแรกนะคะ เชิญเลยนะคะ เป็นยังไงค่ะกองเย้า อันเดียวกันแล้วก็ซ้อมอยู่คนละมุม
ซ้ำล่ำได้ดอกเลย
แต่ว่ามาฟ้อนด้วยกันได้เป็นความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะคะ
อ่ะ สู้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 อย่างเต็ม
หมู่ที่สิบเอ็ดมาในชุดสีขาวนะคะลายขอนะคะ ผ้าสิ้นลายขอนะคะส่วนหมู่ที่สิบสี่เป็นผ้าสิ้นสีแดงนะคะที่ท่านเห็นอยู่การแต่งกายเป็นของชาวอีสานล้วนๆเลยนะคะ
เรียงตามลำดับเลยนะครับ
ค่ะเรียงเลยนะคะ
เรียนบ้านนา
ค่ะต้นดอกเงินเจ้าหน้าที่บอกด้วยนะคะค่ะตั้งตรงไหน
จากหมื่นมุ่น
ตั้งรอบๆเลยได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว จะได้ถ่ายภาพออกมาสวยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวตอนถวายเราค่อยจะไปถวายตรงหน้าพระสงฆ์
เหนื่อยไม่เหนื่อย
และมาสุดท้ายนะคะก็จะเป็นขบวนของหมู่แปดและหมู่สิบแปดบ้านนาภูนะคะ ค่ะมาในชุดสีเหลืองนะคะโอ้โหวันนี้สีสีสีความสวยเลยนะคะเอาควันเลยค่ะควันเลยค่ะบ้านเศร้าค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลย
ควันเลยค่ะ อ่ารอท่านประธานนะคะวันนี้เรารอท่านประธานสักครู่นึงนะคะ
พญามารเนี่ยคุณบอกไฟเขาบอกว่าพญามาร
ไม่ยืนเป็นมุกกูแน่
พญามารอ่ะเอา
ค่ะวันนี้เต็มที่เลยนะคะ ค่ะ ท่ารำต่างๆนะคะเป็นท่ารำที่แม่บ้านนะคะช่วยกันคิดค้นขึ้นมานะคะแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่กันและกันนะคะทุกหมู่บ้านนะคะแล้วก็มารำในวันนี้นะคะซ้อมอยู่คนละที่แต่วันนี้รวมน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนแห่บุ ญบั้งไฟขององค์การบริหารส่วนตำบลแกดำในวันนี้ด้วยค่ะ
สวดสวด
เอามีมีเผาบักพริกน้ำ เผาบักพริกเผาหอม
บุญพญามาร
อันอันนี้เอิ้นยังคะนี่
บุญสกปรกนี่เขาเอิ้น
ตะปูค่ะ แต่เป็นความสกปรกที่
แต่ว่า สร้างสรรค์สร้างสรรค์
ถือว่าสร้างสรรค์นะคะเพราะว่า
นะครับ สร้างสรรค์นะครับ
บุญประเพณีบั้งไฟก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ
ขาดอันนึงนะ
ค่ะน่ารักนะคะสกปรกแต่น่ารักนะคะโอ้ยอย่ามาไก่เลยได้บอกพริกนี่ ถ้าแดดกับพอแห้งแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็ชมการฟ้อนรำของนางรำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ โอ้ย <laughs> อายเอ้ย ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้นำนะคะท่านผู้นำชุมชนนะคะที่ได้ช่วยกันนะคะรังสรรค์งานในวันนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ความร่วมแรงร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนตำบล